สวัสดีค่ะที่คือรายการ Xsiscoming Game นะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft part ที่ 3 แล้ว เอ ตึบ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 นี่เราก็ได้พัฒนาบ้านของเราไปแล้วนะ เป็น กรงสัตว์แล้วก็อาหารของโตนไปจริง พอดีว่าสร้างเพลินนะ ก็เลยไม่ค่อยได้ดู ก็เลยไม่ได้ตัด ก็มีอะไรมาเพิ่มมากนะเมย์จะอธิบาย อันนี้ก็สร้างเป็นทางไว้ลงไปแล้วตักน้ำแล้วก็สร้างต้นไม้มา บองเพชรมาด้วย อันนั้น ไม่ต้องสงสัยหรอกอันนั้นก็เป็นที่ enchant ห้อง อันนั้นก็เป็นบ้านแม่มด <laughs> บ้านแม่มดที่อัปเกรดไปนิดนึง <coughs> อันนี้สแกนไวรัสพื้นเหมือนเดิม แต่มาล่อไว้แลกอะไรอย่างนี้ พร้อมเตรียมพร้อมเอาง่ายๆหมายเอาเถอะเอาหาย เฮ้ยหาย โดนซอมบี้แดกไปแล้ว อันนี้มันจริงก็เยอะไป ไปเดี๋ยวเราพาไปดูบ้านแม่มดกันดีกว่า กระตุกอะไรวะเนี่ย แม่มดก็หาย เก่งมาก ก็ประมาณนี้แหละนะบ้านแม่มด สงสัยจะผิดไปนิดนึง ก็อันก็ครบเรียบร้อยใช่ไหมเหลือแต่ดันเจียนเรา มันไม่คืบหน้าเท่าไหร่ ทางนู้นก็ไปดูมาแล้ว แต่คือที่หมายสงสัยคือประเด็นไอ้ snowball อ่ะ มันนี่ เป็นอะไรไม่รู้ แล้วก็เดี๋ยว ใหม่ก็จะบอกว่าใหม่เปลี่ยน skin แล้ว ใหม่เปลี่ยน skin แล้วเป็น skin น่ารักด้วย ดูด้านหลัง อี skin ผู้หญิงนะน่ารัก ชอบอ่ะ จริงๆ ชอบมากตอนเนี้ย ดูดิสีสันมันน่ารักอ่ะ ถ่ายภาพ แชะโอเคเรียบร้อย <laughs> นี่ถ่ายอุ้ย กำ เดี๋ยว ถ่ายบ้านแบบ ลงเฟซ อ๋อมันก็ปรับยากจังว่าเฮ้ยเอ้ยเอ้ย ตรงกลางไปดู แชะโอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะ ลงดันกันแล้วกัน ได้เปลี่ยน game mode ก่อน เพื่อเป็นสิริมงคล <laughs> ถึงไหนแล้วนะ ตอนนั้นเราไปถึง ไอทางนี้ป่ะ เดี๋ยวเราขุด โอ้ใช้ได้ ตอนนั้นเราไปถึง เขาเรียกว่าถ้ำมนุษย์หินป่ะ ใช่ป่ะ นี่เราสร้างกัน นี่คือใหม่เจอใหม่มาขุดเจอขุดไปทางนี้เอาลืมเอาหินมาเอาหินมานี่หว่า อุ้ย บันไดมา เตรียมมาเพื่อสิ่งนี้แหละ ปึ๊บแป๊บแป๊บแป๊บเอ้ย มันมืดเด้อ เฮ้ยด้านบนมีเหล็กอยู่ ไม่ได้ต้องไป เฮ้ย มันเห็น ไม่มี โอ้ถ่านไม่จำเป็นแล้วตอนนี้ เอาอันนี้แอปเปิลออกมาแล้วกัน มาอุ๊ ปักหินไว้ปักหินไว้ ปักอยู่ตรงนี้แล้วกัน อุ้ยน้ำ อ๋อเหล็กอ๋อเหล็ก อย่างม ใหม่ได้อัปเกรดอาวุธเรียบร้อยแล้วก็ดูแข็งแรงขึ้นในระดับหนึ่ง <laughs> เอารางรถไฟไปไหมเนี่ย เก็บไว้แล้วกัน เฮ้ย skin น่ารักมากเลย เอ้ยไม่ได้เอาไม้มานี่หว่าตัดไม้สักหน่อยดิ จะไม่ขวางทางด้วยประเด็น เฮ้ยเสียงซอมบี้ ฮัลโหลซอมบี้ นี่ข้างซ้ายเลยนี่หว่า ปักไฟไว้ ตรงนี้มั้ง เอาหินไปโอดเอ้ยมึงจะโดดทำไมล่ะ โอ้ยตกใจ <laughs> ตกใจกล่อง ว้า แรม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  แล้วก็ขุดไป เรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวได้เอาไฟมาฟรีเว้ย ต้องขุดลงไปด้านล่างใช่ปะ อุ้ย น่ากลัวจัง ใหม่เป็นคนเกลียดความมืดที่สุดเลย อ้อทองเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห กลัวอะไรอ่ะเรามีดาบ ติดอ้ายอย่าติดพิษติดพิษเด้อ ใครมันกัดหลังกูปะวะ อย่า เออจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว แอปเปิ้ล เปิ้ลเปิ้ลเปิ้ล เอ้ยยังรอดเว้ย เพิ่มเลือดจากไว เฮ้ยทำไมมันยาวจังวะสปอน ไม่อะ เลือดเราไอ้นี่เว้ย มันเยอะเด้อ ใหญ่ ขุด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  เฮ้ยมันมีทางต่ออีกเหรอมีต่อหรือว่าอะไรวะ มันเป็นสปอนต่อหรือว่าอะไรวะ ชักไม่แน่ใจ เฮ้ย เฮ้ยสปอนต่อปะวะสปอนลวดเหรอไม่ดีมั้ง อ้อทางตันเว้ย เสียงแมงมุมก็ได้หายไป เรียบร้อยแล้ว จะได้ไม่เกิด <laughs> แล้วก็มาเอาเหล็ก วิลาวาจริงๆ ไม่มีอะ เดี๋ยวแหล่งสมบัตินี่หว่า อ้าว help me เดี๋ยว หาไว้ อุ้ยมืดว่ะ มีซอมบี้ด้วย ทำไมไม้แถวนี้มันเยอะจังวะ โอ้โหชัดเลยรีบไปเลย โอ้ โอ้ยไอไม้ที่เราขุดออกมาแล้ววะ เดี๋ยวทางไหนนะ เจอกล่องละ ไผ่อะไรในเฟสกล่องลวดด้วยเพชรเย็ดแหลมแหลมแหลม อุ้ยตกใจ สะดุ้ง โอ้ ของเต็มเลยว่ะ ทอง ทองเอ้ยเดี๋ยว กดไว้ ทางนู้นนี่ ที่มีเหล็กอยู่ พวกเหล็กพวกนี้มันจะชอบพาไปเจอทางในส่วนใหญ่ เอา ขุดหินตั้งหน่อย นี่ทองเยอะเว้ย ทองมันก็ไม่ค่อยได้สำคัญอะไรหรอก <laughs> ขุดไปงั้นแหละ ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราจะไปลุยทางมืดๆต่อนะสำหรับวันนี้ part นี้ สวัสดีครับ